สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีหลังเวทีนะครับ โอ้ยเหมือนได้จะน้อยพี่น้องใส่กล้องน้อยกล้องโกโปรนะครับเดี๋ยวสิพาเลาะเบิงบรรยากาศหลังเวทีหมอลำเพชรลำเพลินตอนนี้นะครับสดๆนะครับนอกวันเปิดฤดูกาลนะครับหลังเวทีเรามีอะไรบ้างป่ะผ้าสิผ้าไปเบิงทีมงานโอ้แต่ว่าเหมือนได้นะพี่น้องเด้อกล้องจัดลอย มัน มันบ่มีไฟนะครับ เอาสิละเอามันยังคือดาบุตรอะ
เมียอยากนอน
เอา
เขาบอกว่าให้ไปกดสลิงให้
เมื่อย จ้ากดได้เพิ่นได้เด้อ <laughs> มา นี่บรรยากาศขั้วทางนี้ตำมะฮุงมะหอยปู้ย ผู้ใดน่ะตำอยู่ในเอ็ดดี้บ่ดิ
ว่าแม่
โอ้
ไปเฮ็ดแก้ว
ตำมะฮุงไหมป้าตำมะฮุงไหมป้า
อ้าเป็นตาแสบบ่
โอ้ยโคโลโคโลกเว้ย โอ้ยไฟกับบ่มีเว้ยกล้องก็ดี
ไฟบ่มีเปิด เปิดไฟ เปิดไฟ
กล้องโกโปรบ่มีไฟสวัสดีครับเล็กต้า กล้องโกโปรบ่มีไฟ
ต้องไปซื้อไฟมาหนีบบ่
แม่นต้องเอาไฟใส่เห็นบ่นี่มันมืด มันมืดมันมืดแต่ป้าเราเบิ่งน้ำเต้นก่อนพี่น้อง อืม ครับผมโอ้ พระเอกต่อโชค
ได้แล้วอยู่ครับเอาคือมืดแท้
ครับผม กล้องมืดแน่ยังวะขอโทษขออภัยได้หลาย วัดนางเอกข่อยแม่มาไล่คือโพดแท้สวัสดีครับ ขออนุญาตจังหน่อยในเด้อ
สวัสดีค่ะ
น้องไฮน้องไฮ บาดกำลังหนีมาไล่อยู่ผู้ใดล่ะน้องนิดวันนั้นมีมาไล่
น้องนิด
จ้าน้องนิดน้องนิดเอาเอาโอเคแต่งตัวแต่งตัว นะครับ
เข้าไปว่าให้ได้ปั๊บอย่าโพสอันซี
บาดเต้นนี่ไหมขออนุญาตบาดข้ามเด้อครับเด้อเขามาเล่นมาเยี่ยมมายามน้ำเนี่ยบาดโถ มันเป็นปาดคนในแม่พูดแม่พูดปาดพูดแม่พูดแม่
เอาอุตส่าห์ว่าให้ปาดคนแม่
ปาดปาดแม่
โอ้ยคักว่า
พระเอกเต้ทำไมก็แน่นอนแต่ว่าพระเอกเต้แม่
อาจารย์สิว่าพระเอก
กราบพ่อแล้วลูกแพ้รักแล้ว
คอยกันดันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าเจ๊
บ่เป็นหยังดอกแพ้รักก็ตามดอกกันจะมาไล่งามปันนี่ ปาดโถมันเป็นนกยุงไหมมาไล่ไหมบานผ้าว่าอยู่พุ่นน่ะ
เนาะ
อืม
แต่สู้สาวน้อยเขาไม่ได้วะ
บังคับอันเพิ่นปิดซื้อไว้พร้อมได้หั่น
แต่สาวน้อยเขาจะหนักเนาะ
จ้าจ้าจ้า มันอันคนคนละอันตัวแม่
อันก็เราไม่ให้เปรียบกันนะพูดเราให้ฟัง
จ้าจ้าหมายถึงว่าเนาะ
ใช่
เออเฮากะ
ได้บาทสองบาทก็ดีใจแล้ว
เฮากะ หักแพงกันคือเก่าเนาะแม่เนาะอืม
ไม่ไม่ให้เห็นหน้าก็ดีใจเลย
จ้า นี่ ครับพ่อแลลูกแพ้รักนั่นก็แม่นบ่นะลูก
จ้า
โอ้พระเอกเต้มันคือคักแต่ว่าเอ้าเอ้าอืมบ่เป็นหยังดอกว่าบ่อิจฉาเจ้าดอก
ว่า
เอ้าตามสบายตามสบายครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ๆนะครับเนาะมาเบิ่งแย่ง
จ้าจ้าจ้า ฝากมาซอยเชียร์น้องเต้ในเด้อ้
มาเบิ่งแย่งน้องเต นะครับผม
จ้า
พระเอกหนุ่มประจำทีมงานนะครับเพชรลำเพลินพระเอกเต้นะครับเพลงใหม่เพิ่นนะครับ กำลังสิแต่งตัวเตรียมขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวไปรอเต้นอื่นก่อนต้นครับผม ไปลุย โอ้เต้นนักพี่กำลังเขียนหน้าเขียนคิ้วเขียนตากันสวัสดีสวีดาสวัสดีครับโอ้กล้องคอยดับอืม
สวัสดีค่ะ ทักทายทักทายไปของงานนอน
จ้าไป่ะ จ้าจ้าจ้า โอ้นางเอกขอขออนุญาตหน่อยเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตมาเบิ่งหน้านางเอกก่อนป้าดเถอะ
ค่ะเขาเลยท้าปาก
จ้าเอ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 าโอเคอันนี้น้องหนูบนนะจ้านี่นี่นี่โอเคครับผม เออแสงไฟงามไว้ตัวนี้ จ้าเงาเงาอืม ขออนุญาตมาตั้งปีก่อนมาไม่หนังเนาะมาในน้องโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมจานหลอย้ยางเซินแล้วครับจานหลอยยางเซินแล้ว
ย ป้าป้า พวง
ปล่อยจานหลอย
ฮะ
ขอบคุณพี่สาวในพวง เอ้ย
ขอบคุณพี่สาวไหน
อันป้าป้าป้า
เออขอบคุณปลัดนะคะ
ป้ารัด
ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับอ่าอ่ามาได้นำใจที่มอบให้วันเปิดวงนะคะ
จ้า สองพันคะแนน
สองพันคะแนนขอให้ปลัดอายุดีมีแฮง
จ้า จ้า
ร่ำรวยจะได้กับร่ำรวยขึ้นยิ่งๆขึ้นไปอีก
ครับ
เออ ความสุขจะไกลได้ความไข่ยาสมีเด้อ
จ้า
ปลัดเด้อ
ปลาลัดปลาลัด
ค่ะ
ผู้ละสองผู้ละสองพันครับจานร้อยซาตัวเด้อปลาลัดเด้อให้เจ้าลำเจ้ารวยขึ้นไปหนาสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้เจ้าห้างเจ้ามีเด้อนางเด้อ
จ้า
ตอนนี้จานหลอยยางเซิน
ครับผม
ให้จานหลอยยางเซินก่อนพี่น้อง
เชิญเชิญก่อนครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวออกสวัสดีครับเดี๋ยวออกพ้น่สียางเซินน้ำกลนดอกอีกจักหน่อยนะครับ
นี จ้าจ้าอาจารย์พวนเฮา
อีกจักหน่อย
เนาะไล่สดเนาะอาจารย์เนาะโอเคครับอ้าวพระเอกหน่อยพระเอกใหญ่เฮากำลังแต่งหน้าแต่งตาสวัสดีครับ
ครับผม จักหน่อย สวัสดีครับกำลังแต่งหน้าครับพี่น้อง
อ้าวโอเคโอเค
เจอกันครับหน้าเวที
พาไปน้องรอเบื้องหลังหันจะได้ฮะ จังว่า
ด้วยเขาก่อน
เออจังว่ากันให้เพิ่นเลี้ยวก่อน
จังว่ากันจังได
มันมืดได้ไหม ได้เพิ่นเลี้ยวก่อนจังว่ากันเดี๋ยวขอรอสักปีก่อนแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ฮ้อนฮ้อนอยากได้แป้งเย็นแห้งแห้ง
ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดเนี่ย
ใช่
เอโอโอ้
ยังไม่แต่งหน้าเลย
ยบ่ไปหยังบ่ไปหยัง
มานายูทูบเบอร์แถวนี้สวัสดีครับ
อันนั้นนั่น อันนี้เขาเอิ้นว่าแอบไทย
อย่าท่ายตีเบื้องหลังตี
เออแอบไทย แอบไทยแม่พญาโอ้เมียน้อยเมียน้อยเฮวเฮวเฮว
แต่งตัวอยู่แต่งตัว
อ่าโอเคโอเค
ครับ
ครับผม
ท่านเด้อพี่น้องเด้อ
เมียน้อยเมียน้อย กล้องมืดแน่ขอตรวจขอไปพี่น้องหลายๆนะครับเด้อ เอาคือมืดแท้บางเนี่ย พระเอกต่อโชคคือมืดแท้
จังหวะ
กล้องก็ยังไม่มีเสียงอยู่ในแห้งมืดไปนาบัดนี้
กลับไปน้องไหมกันว่า
อ้าวโอเคตั้งปีกำลังเฮ็ดขนเฮ็ดอัน อันนี้กันอยู่ป๊อดเถอะนี่ครับคือเบื้องหลังการทำงาน นะครับแม่ป่อแม่ป่อหรือว่าพ่อป่อทีมงานพ้นบ่ได้เฮ้ว ผู้ใดได้น้องโรดบ่เนี่ย อ้าวเธอน้องโรดน้องโรด จัดไปจัดไป นะครับอุ้ยแต่ขนกองจูนพูนพี่น้องเลยอันนี้คือเบื้องหลังนะครับ ไปย่างต่อพี่น้องย่างต่อ
สวัสดีพี่น้องยี่สิบเอ็ดท่านครับ
มันมืดบอกเนี่ยขออนุญาตไปตั้งคนก่อนนะมันแจ้งแจ้ง ในกระเต้นนึงอยู่ตั้งพี่ ในบนเวทีนะครับ มืดมืดมืดพี่น้องเอ้ยมืดหลายๆ
สวัสดีสวัสดี
ขอโทษก่อนสวัสดีครับไตเติ้ลอาจารย์สวัสดีครับผม
อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
กสิประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มเนาะ
กุละ แมนครับ
กล้องข่อยมืดบ่เป็นหยังได้เลยแต่ว่าข่อยหามุมอยู่เลย
โอเค โอ้เห็นหน้าเจ้าของพร้อมตัวนี้ไหมสวัสดีครับพี่น้องครับ
มันมืดไหม
โอ้ เอฟ ซี หลอย ชาแนล พอๆกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ
น้องไตเติ้ล
ร้อย ห้าสิบเก้าคะแนนพี่น้อง
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าเออหน้างานหนึ่งสองศูนย์คะแนน
จ้า แต่ว่า นางอะ นางงานหนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์เอามาพี่น้อง
นะครับ กินข้าวกินน้ำไป
อายุกินแมนก็สิภาพปูกินนั่นแหละ
ครับอาจารย์เออเอาผ้าปูกิน
อ่าโอเค
ผ้าปูกินข้าวนะครับปูมาหอดแล้วนะครับผม
อายุหกสิบหกปีมันก็ได้ออกหกหก
นี่กำลังไล่สดอยู่ครับ โอ้ โอ้ย
บัดนี้ อ่าเลขไอ้หวยเล่าปูบอกว่า อ่าไป เล่าได้ ได้ลอตเตอรี่มาสองใบคือศูนย์สี่กับสี่ศูนย์แบ่งแบ่งคำหลาคนละชุด มันก็เลยออกสี่ศูนย์
นั่นนั่นนั่น นั่น <laughs> บอกเรื่องเลขเลยได้ผ่านเลยปูเอา
บอกเรื่องเลขบอกเรื่องเลข
โอเคครับเพิ่นไล่สดอยู่พี่น้องครับขอประทานอภัยหลายๆนี่นะครับ <coughs> ข้างบนนี่ก็จะเป็น น้องคำล่าเนาะกำลังแต่งตัวอยู่นะครับ นี่ หลังเวที โอ้ ข้างล่างเวทีก็จะเป็นน้องๆแดนเซอร์นะครับ นี่ ภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องเอา อันนี้ก็สิเต้นไปเต้นมัน นะครับทีมงานนะแม่ดวงเดือนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ มาดวงดาวแม่ดวงดาว
ับแม่ดวงเดือนดวงดาวครับผม
ดวงดาวสาวอีสานค่ะ
ดวงดาวดวงดาวสาวอีสานเอิ้นแล้วแต่ดวงเดือนได้ดวงเดือนกับดาวน้ำต่างกันอยู่ได้เนาะ
<laughs> ต่างอยู่ค่ะแต่ก็ใกล้กันค่ะใกล้กัน
เออ ดาวนี่กันคณะดาวแล้วเขาต้องผ่อนแน่เนาะ
ต้องผ่อนผ่อนบ่ผ่อนบ่แล้วได้อค่ะบ่ผ่อนบ่แล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เอาวะ โอเคครับแต่งหน้าครับแม่บลูกขวัญครับผ ม เอ้ามารียังอยู่เนี่ย ไปจากไหนกว่าเดียวนี่คือมารีอยู่ผู้เดียว ก็บ่ไปนั่งอยู่อันน้ำกัดอยู่หลังรถพุ่น
เอานี่ละเอานี่ละ
เอานี่บอกมันแจ้งดีเนาะ
แม่นครับ
เออเอาพระเอกตุ้มนะครับดีอยู่ผู้เดียวซะได้บัตรนี่ อันนี้เอาน้องบอลอยู่เป็นเพื่อนพระเอกตุ้มโอเคโอเค น้องบอลอยู่เป็นเพื่อนพระเอกตุ้มอ่าอยู่น้ำกันนี่ละไฟก็เป็นเหมือนๆเนาะ โอเค จวดจัดจวดจัดเฮ้า ไปพาพี่น้องเลาะเบิ้งให้มันสุดจะได้ก็ได้เลาะเลย เออทางนี้ครับเป็นเตี้ยนไปเตี้ยนบ้าน นะครับ อ้าวนั่งอีกข่อยตัวนี้เย้ อุ้ย เอากล่องคืองามแต่มาหอนได้ไหมมองอื่นมืดมืด
พอ
มาหมองนี่งามงาม
เอาแสงมันไห้เนาะ
โอ้ยบอแมนคนงามกับบางสันตัวคนงาม
ว้า คนงามพะนะ
งาม
อ้าว
เอา
เอาไปใส่บัด
โอเคโอเคไปตัวผ้าเลาะตัวพาพี่น้องเลาะเบิ้งหลังเวทีหลังหันเอาพูดได้จ้ะนี่
สร้างค่ะสร้าง
ว้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
นางเอกไมเพชรลำเพื่อนค่ะ
ติดต่อ ติดต่อให้เอาร้อยนะฟังคือเป็นตาแพงเลยเนี่ยแพงบ่
นางเอกไมเพชรลำเพื่อนค่ะพี่
เอานางเอกมาเป็นลำเพลินเอาลูกสาวไปไหนมาลูก
จ้า
จ้า
หนูย่างไปเต้นพี่บอมมา
นั่งนับกันนะพี่รถเมล์เนาะ
ย่างน้ำหลายคน
นั่งอยู่นี่อยู่เนาะ โอ้นั่งน้ำหลายคนโอเคเอาเอาเอา ไปเลาะต่อพี่น้องเฮา โอ้ยมืดหลายบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยกันบ่มีไฟเห็นบ่เนี่ยโอ้จะสิได้ซื้อไฟมาติดกล่องน้ำนี่จะเป็นไผเป็นไผแต่เนี่ยอ๋อ ดาวไก่น้อย เออ ปาดพี่น้องคอยทักพี่โอ้ยมาแล้วมาแล้วสบายดี ปาดที่พ่ออีแม่มาพี่อยู่พี่ตัวสันบ่เห็นแม่น้ำหาอยู่ อยู่พี่อยู่พี่พะเนี่ยพากันเห็นหยังเนี่ย
ซอยนะจ๊ะ
เล่นไฮโลวะ
เขาใส่
ว่าว่าไม่เล่นไฮโล เบิ่งก็ค่ะก็จังก็จังนั่งซุ่มกันเล่นบักโตนคอนนี่ล่ะ <laughs> ฮิว
กระจอยกระจอยไม่เอฟซี
ผู้ลงคนบ่ฮู้นะบักโตนคอนคือหยังเอออ่ะไปซอกหาเอาพี่น้องผู้เรียกฮู้บักโตนคอนซอกหาเอาโหลดบ่บอกดอก
คือกันละ
อ่าบักโตนคอน ปาดโถ่อันนี้คือกำลังเฮ็ดมาไล่ให้น้องคำลาบ้านฮักเป็ดน้อยเนาะปาดโถ่เอาเอาเอาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นซอยกันซะดิ
เบิ่งไว้เด้อเอฟซีเฮ็ดเฮ็ดให้เราเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ครับผมเฮ็ดให้ละเด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซีเฮาที่
เฮ็ดให้เห็นเลย
บ่บ่ซอยนะบ่จังหน่อย
สนับสนุนมาอะไรก็แม่
ให้ซอยนะจังหน่อย
ซอยแนวใดซอยเฮ็ดให้ลูกบ่
เฮ็ดสวย
ที่ว่ามันซอยเฮ็ดให้ลูก
ใส่ไปนะลูก
ซอยเฮ็ดให้ลูกในที่แม่ว่าติ <laughs> เฮ็ดจังไดมันบ่มีคือเพิ่นน่ะแม่จังว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้คือเพิ่นซะเด้อืม
เฮ็ดได้สิได้ก็เฮ็ดแบบนั้นแหละ
เออ แต่ว่าดีใจน้ำน้องอยู่ดอกนะครับเพิ่นก็ได้หลายได้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ฮักแพงหลายนะครับอืม
ทุกผู้ทุกคนที่โอนไม่น้องก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อบ่ได้ไปไสมาไสดอก
แม่นครับ จันร้อยกับพ่อใดข้าหมากข้าผู้กับเป็นผู้เฒ่าก็ดีอืมอันนี้พี่น้องเพิ่นก็พ้นที่หลาพี่น้อง ได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาโอ้ยหลั่งไหล นะครับฮักแพง นะครับเนาะอีพ่ออีแม่ก็นางเฮ็ดมาไล่ให้ลูกสาวฮะขออนุญาตครับไปต่อแล้วแม่ครับผมนี่ครับผมครับผม
มีแต่คนมาใหม่อยู่ซื่อ
จ้า อ่าไม่ยังคือนางนาบัวแต่สองคนนี่ ไม่ยังนาบัวแท้ เฮ็ดยัง
มาได้เห็นมาอะไรครับ
โอ้ เออเอาเอา เออเออเอาเอาไปไป แม่ทางไหนพระก็นั่งกินข้าวระบาดนี่
มามามา
เอากล้องขอดับ
กินข้าว
สาวแหละ
สวัสดีค่ะ
อืม โอเคสาวแหล่กำลังแต่งหน้าทั้งในกินข้าว
มากินข้าวมากินข้าว
ตีบอไปตำหงมัน
บ่ได้ตำหุ้งต้มปลา
โอเคโอเคอ่ะ
ผัดแกงแก้ว
เอาขออนุญาตจบซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปนี้นะครับฟ้าวเพื่อนอยู่นี่ก็ดีไปตัวสุดแล้วแม่
ว่าจะไว้แหละ
สุดแล้วสุดแล้ว ขออนุญาตพี่น้องครับไปแล้วครับนี่คือเบื้องหลังนะครับหลังเวทีหมอลำเพชรลำเพลินปีสามนะครับผมจักสีทัวบ่ทัวปันไหนพี่น้องยันบ่ทัวถึงกันอยู่นะครับก็รอมาได้ซ้ำนี่แหละยายเจยกับมานั่งกินข้าวอยู่พี่ละพี่น้องเออพระเอกโตพระเอกโตโอ้ยผิดได้ผิดได้อ่าโคโซโคโซ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
มาสวดแจ้งนักวันพี่น้องครับ
ท้ายแบบฟ้าวๆซะเด้
มวนครับมวน
สิได้ไปแต่งตัว
โอเคครับ
จะได้ขึ้นขายบัตร